ชื่อของศิลปิน ต่างประเทศ เป็นนักร้อง เป็นนักร้องเป็นนักร้อง เป็นนักร้อง
ช่วยดูในมือถือผมด้วยว่าผมมีเพลงอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย
ลองดูพี่โนลองดู
ศิลปินต่างประเทศใช่ไหม
มา ศิลปินต่างประเทศเป็นนักร้อง
เน้นเกาหลีด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ เอาคนทางฝั่งยุโรปทางฝั่งยุโรปอ่ะ พูดง่ายๆเป็นฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวฮะ มา เอาเพลงมาดังๆก่อนฮะเพลงมาดังๆก่อนฮะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมพี่นนท์ได้ยินเดี๋ยว ได้ยินไหมได้ยินไหม โอเคปะได้ยินปะไม่ได้ยินนะ
ได้ยินได้ยินยังได้ยินอยู่ครับผม
ยังได้ยินเสียงพี่อยู่เหรอ
ยังได้ยินอยู่
ได้ยินเสียงพี่ไหม ได้ยินไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับผมได้
นนท์เข้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ จัสตินบีเบอร์
จัสตินบีเบอร์ มาดอนน่า อังเดล เทเลอร์สวิฟ จิมมี่ จากข้าม มารูนไฟ
หมดเวลา